เฮลั่นฉบับนี้เป๊ะ เลขเด็ดปฏิทินจีนให้โชคเป๊ะทุกงวด สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ช่อง 3A นะคะนำเลขเด็ดปฏิทินจีนมาให้ท่านรับชมอีกแล้วนะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับที่ 3 แล้วนะคะ ที่ช่อง 3A นำให้ท่านรับชมนะคะ เพราะว่าเลขเด็ดปฏิทินจีนนี่ ใครแปลได้ใครพินิจพิเคราะห์ตัวเลขได้ก็อาจจะดวงเฮงดวงดีนะคะ มีคนถูกรางวัลที่ 1 จากการแปลตัวเลขจากปฏิทินจีนมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช่อง 3A ก็เลยนำมาให้ท่านผู้ชมรับชมแบบจุใจเลยนะคะ ฉบับนี้นะคะเป็นฉบับที่ 3 ไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ฉบับนี้นะคะ ตัวเลขเป็นแบบนี้นะคะ เลขที่เกี่ยวที่พันกันเป็นแบบนี้นะคะ งวดนี้หวยออกวันที่ 17 นะคะ เพราะว่าวันที่ 16 นี่ตรงกับวันมาฆบูชาก็เลยเลื่อนไปนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวที่พันกันนะคะ มองเห็นเป็นเลข 394 นะคะ บางคนบอกว่า 304 บางคนบอกว่า 364 บางคนอาจจะเห็นเป็นเลข 391 นี่เลยนะคะ มองเห็นตัวเลขแตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาถ้ามองถูกแปลถูกก็เฮงนะคะ 08 นะคะ นี่เลยนะคะ เลขเด็ดปฏิทินจีนงวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ ท่านสามารถนำตัวเลขพวกนี้ไปจัดชุด 2 ตัว 3 ตัวได้นะคะ โยงกันไปโยงกันมาได้หมดนะคะ นี่คือเลขเด็ดปฏิทินจีนที่ช่อง 3A นำมาฝากให้ท่านผู้ชมรับชมนะคะ เป็นฉบับที่ 3 แล้วนะคะ ก็รอชมกันต่อไปนะคะ เราจะมีมาให้ท่านชมเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
กดตรงไหน
ข้างบน
เนี่ย
เออกดอยู่